นั่งดีๆสิ
ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ขอให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ เจรจาขอให้เธอได้โปรดเห็นใจ จงอย่าจากไปไหน ขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์ นานๆจะได้เจอคนดีๆให้เป็นฝั่งเป็นฝากันไปสักทีมีอยู่กันใช้หลายปีต้นปีจะได้หวัง และใจของฉันจะไม่เปลี่ยนผันแต่หวังเธอจะคิดเช่นกัน อยากให้ความฝันได้กลายเป็นความจริง ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดี กลายเป็นฉันที่ละเมอทำร้ายหัวใจ หากมีวันไหนสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนนี้ และความรักเราที่มี ดังวัน คดี สีชมพู ใครมามองรักก็อยากจะชี้ตาบอดใครมาคุยกับฉันก็อยากให้น้ำท่วมปอดแลกเบอร์แลกไลน์ก็เป็นกระเป๋าตังหายกระวนกระวายจนพิกลจริต
ถ้าเปรียบว่าพี่เป็นยักษ์ผีมีวิธีจะรักษาพี่จะไม่หลอกไม่เหมือนกับผีจะเป็นเด็กดีที่รักษาพี่จะไม่ดื้อจะไม่ซนไม่ต้องกังวลนักหนาถ้าพี่เจอสาวคุณรัศมีก็โดนคุณมนต์พิพากษาถ้าเปรียบว่าพี่เป็นปีกทองแล้วคงเป็นแก้วหน้าม้าถ้าเปรียบว่าพี่เป็นเหมือนกับนกน้องคงจะเหมาะเป็นรจนาถ้าเปรียบว่าพี่เป็นคาวีคนดีคงเป็นได้แต่เสือดาวเพราะนั้นเห็นพี่เป็นสีชมพูและไอ้กับยิ่งจะเหลืออะไร
อย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดี กลายเป็นฉันที่ละเมอทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันไหนสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนนี้ และความรักเราที่มี ดังวันคดี สีชมพู
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เก่งมากนะครับร้องเพลงกันดีมากโดยการควบคุมของคุณครูสิริวัล นะครับ เดี๋ยวขอ เชิญคุณครูประจำชั้นนะครับที่ด้านบนเวทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนิพนธ์ราชาชัยได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับนักเรียนต่อแถวไว้ครับ ขยับมาด้านหน้าเวทีหน่อยนะ จะได้ถ่ายภาพสวยๆป.6 เตรียมตัวเลยครับป.6 ม.